วงในเผยหนุ่มคนคุยแอฟทักษอรคือใครกันแน่ เรื่องหนุ่มคนนั้นวงในพูดแบบนี้ เรียกว่าเป็นที่จับตามองสุดๆสำหรับความรักครั้งใหม่ของนางเอกสาวแอฟทักษอร หลังเจ้าตัวออกมายอมรับแล้วว่ามีคนคุยๆอยู่ แต่ก็ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร ขอใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะออกมาอัปเดต ด้านพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัย ที่ทำหน้าที่พิธีกรร่วมกันในรายการ3แซ่บที่มักแซวแอฟอยู่บ่อยๆ ก็ถูกถามถึงหนุ่มคนคุยคนนั้นของแอฟ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวบอกประมาณว่าไม่รู้เรื่องเลยแต่เมื่อวานเจอแอฟก็ถามนิดหน่อย เพราะเห็นเป็นข่าว แอฟเป็นน้องที่เรารู้จักมานาน และเราไม่เคยไปก้าวก่ายเรื่องความรักของแอฟ ให้เขาตัดสินใจเองเพราะเขาโตแล้ว เขามีสิทธิ์ในการที่เขาจะเลือก เขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวมาก ตัวเราเองก็อยากรู้พร้อมๆคนอื่น ไม่อยากไปถามเขาด้วย ในรายการก็แซวเล่น ถึงรู้จริงก็ไม่บอกหรอก เพราะเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะอยากมี safe zone เขา และเรายินดีถ้าวันหนึ่งแอฟเจอคนที่มาดูแลหัวใจให้ชุ่มชื่นหัวใจบ้าง เพราะแอฟเขาก็เหนื่อยทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำงาน